มาเป็นไงคะ
โอ้โฮค่อนข้างอบอุ่น้มาก EP นี้เออ
โอ ย EP นี้ดีมากชอบมากตั้งแต่ดูมาคือ EP นี้อ่ะ โอ้ชอบที่สุดเอาบอกเลยว่าชอบที่สุดใน5 EP ที่ผ่านมา
ใช่รู้สึกว่าเด็กๆทุกคนเนาะเป็นแบบ
อบอุ่นมากน่ารักมากคือน้องอ่ะเป็นอะไรที่ธรรมชาติอ่ะคือแสดงออกมาโดยธรรมชาติคือการเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าการอยู่กับเด็กๆมัน่ก็เลยเป็นเสน่ห์อ่ะ
เนาะ อืม ใช่ อืมใช อืม
มันเป็นเสน่ห์มากเลยบอกเลยว่ายิ่งดูยิ่งแบบตกหลุมรักเขาอ่ะ
ใช่แค่ดู สีหน้าอะไรก็ดูถึงออกถึงความจริงใจเออที่มอบให้เด็กน้อยแล้วก็คนอื่น
ความจริงใจ ใช่ของแบบกับพวกลุงป้าๆหรือว่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยคือน้องๆแบบน่ารักอ่ะเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูอ่ะ
ๆใช่ อืม
คือชอบตอนที่ไปหาของนั่นแหละคือเราได้เห็นมุมของสี่คนนั้นนะที่เขาแบบว่าไปยืนร้องเพลงอ่ะใจก็น่ารักแล้วก็แบบมีพี่มีเหยาเชิญมีเจ้าล่างใช่ป่ะแล้วก็มีใครอีกคนนึงที่ไปหาของพี่เย่
ใช่ อา อืม พี่เย อืม
โอ้พี่เย่นี่คือ ฉันให้เลย EP เนี้ยเขาให้หลิวเย่จริงๆเขารู้สึกว่าหลิวเย่เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนี้
เนาะแล้วมี
<laughs> เหมือนผู้ใหญ่
แกแบบดีกับเด็กน้อยจนเด็กน้อยให้ข่องอะ
ใช คือแล้วแววตาแกเป็นคนที่เวลาแกมองสายตาเวลาแกมองไม่ว่าจะเป็นมอง
เออ
member ในวงก็แล้วแต่หรืออะไรอะเวลาแกมองคนอะแกมองเหมือนแกห่วงใยอะ
เออ ใช่ๆ
แล้วทีเนี้ยเราเลยรับรู้ได้เวลาแกมองเด็กๆจนเด็กๆก็คงจะรับรู้ได้อะเนาะเด็กๆจนแบบเอาแบบขนมลูกอมมาให้แล้วอู้ไม่เป็นไรพี่ไม่เอาไหมพี่อันเดียวก็ได้แล้วที่เหลือๆไป่แบ่งกันอะไรเงี้ยดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจดี
อืม อา อืม ใช ใช่ๆ
อบอุ่นมากแล้วก็ตอนที่เล่าเรื่อง
อืม
ที่บนโต๊ะอาหารน่ะที่ว่าแม่เขาเสีย
อาแฝดคนละฝาเออหน้าแบบ
พี่หลิวก็คือหน้าใช่หน้าแบ
อืม
บยังเห็นแบบถอดสี่ได้ชัดเลยอ่ะเหมือนเจ้าล่างตอนนั้นเหมือนกัน
ใช อืมใช่ๆอันนั้นก็เหมือนกัน
จนเราได้วนกลับไปดูใหม่เพราะว่าวิวไม่ได้สังเกตตอนแรกเห็นพี่ยินบอกว่าเจ้าล่าง
อืม หน้าเปลี่ยนเออน้องจะยิ้มเออแล้วน้องก็แบบเออ
ตอนแรกเหมือนน้องจะยิ้ม เอ้ยเหมือน น้องเป็นคนทักคนแรกตอนเลยไปว่าอ้าวหวัดดีน้องอะไรนะหนุ่มน้อยอะไรสักอย่างหวัดดีหนุ่มน้อย
ใช่ เออ น้องอะไรนะเออเจ้าตัวน้อยอะไรสักอย่างอืม
แล้วน้องคนนั้นอ่ะพอเห็นคนแปลกหน้ามาน้องวิ่งเข้าไปในบ้านเลย
ใช่
ไม่แน่ใจว่าน้องอยู่คนเดียวหรือว่าอาจจะคนเดียวของน้องอาจจะหมายถึงว่าพ่อแม่เขาไปทำงาน
ใช
เพราะว่ามันจะมีตอนที่จ๋ายพูดอะว่า
่
เราพยายามเหมือนจ๋ายพูดว่าเราต้องพยายามเหมือนคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกคือเหมือนน้องคิดบวกว่าที่จริงพ่อแม่ก็อาจจะมี
อืมแต่ไปทำงานอืม
งานที่ต้องทำ ใช่
แต่เจ้าล่างเดินเนาะเดินหนีเลย
ไม่ไหวเจ้าล่างบอกไหวเจ้าล่างคือถ้าอยู่ต่อคือน่าจะร้องไห้น่าจะน้ำตาซึมอะ
ใช่เพราะปกติน้องไม่น่าจะเดินหนีอย่างนั้นเนาะเพราะน้องเป็นคนยิ้มแย้มอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อืม
น้องแบบหน้าถอดสีได้ชัดเลยว่า
ใช่
อ้าวพ่อแม่อยู่คนเดียว
อืมน้องอาจจะแบบ
แล้วน้องเดินไปเลยอ่ะแบบเดินดุ่มๆไปแล้วไม่หันกลับมาเลยเหมือนน้องไปก้มๆทำท่าหาอะไรแบบแล้วจ่ายก็เข้าไปเหมือนกับเล่นกับน้องนี่ขนมนะ
เออน้องแบบ ใช่อาจ ใช่ เพราะบางทีถ้าเราแบบไปทำแบบหน้าแบบเศร้าๆอาจน้องเห็นเออน้องอาจจะอืม
เนาะน้องเขาจะรู้สึกแย่ว่าเอ้าทำไมล่ะอะไรอย่างนี้เนาะน้องจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเศร้าเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อืม
น้องก็เลยเดินไป
ใช่
โดยที่ถ้าคนไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นว่าน้องพยายามกลบเกลื่อนแบบทำท่าก้มอะไรแต่คือก้มคือไม่อยากหันมาก้มหาอะไรไม่รู้จะก้มหาอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ ใช่เออไม่รู้ดูอะไรไม่รู้อืม
เคลียร์อยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
ส่วนจายก็คือดูเป็นพี่มากคือจากที่เราเคยเห็นลุคเขาตอนที่แบบอยู่กับเพื่อนๆนะเป็นขี้เล่นเป็นเล่นๆหัวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าจริงๆอ่ะเหมือนน้องพยายามปลอบประโลมเด็กคนนั้นนะแบบว่าเอ้ยแบบทำให้สดใสแบบเออขนมไหมแล้วก็มีคนนึงสอนใช่จ่ายไหมที่สอนว่าแต่ถ้าต่อไปมีคนเอาของมาให้อย่ามาเอานะเหย่าเชิญป้าพูดอ่ะ
เล่นๆ <chuckles> เออ ใช่ เออ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจว่าใครพูดก็คือหลังจากที่เอาขนมให้แล้วก็บอกว่าต่อไปถ้ามีคนอื่นเอามาให้อย่าออกมาเอานะอย่าออกมาเอาขนมเหมือนกับสอนด้วยว่าอย่าเอาของคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยเผื่อเขาใส่ยาใส่อะไรมา
อืม อืม
ใช่ แสดงว่าหมู่บ้านเนี้ยก็อาจจะ มีคนเข้าออกบ่อยเขาก็เลยอาจจะกลัวเนาะไม่ได้มีแค่ชาวบ้าน
อืม ใช่ๆๆ
ใช่ แล้วก็มีแบบกิจกรรมใครอีกกลุ่มไหนอีกอ่ะแก๊งจับไก่
<chuckles>
แก๊งจับไก่ที่
จับยากมาก
โอ้คือจังหวะนั้นซิทคอมมากจังหวะที่เอ้ยได้แล้ว
เออ เออ ที่เหินรั่วๆแบบ <chuckles> เออครอบแล้วมันเปิดอะ <chuckles>
ครอบไป เด้งขึ้น <laughs> เหมือนพลุอ่ะเหมือนพลุแตกแล้วทุกคนแบบกระเจิดกระเจิงคนละที่เลย
เออ โคตรฮา
ฮามากแต่บุคคลที่เราแบบ ไม่คิดว่าจะจับไก่เก่ง
เออใช
จือกวางนะจ๊ะ
่
จือกวางนะจ๊ะจับตัวเบอเริ่ม
จับปลาก็เก่งอืม
เห็นไหมเขาก็ได้อยู่เด้อ
สมคำล่ำลือ
โตมากับน้ำ <laughs> แล้วก็มีอะไรมีกิจกรรมเนาะแบบ แล้วก็แก๊งโจเจนหนานไงเขาเป็นแก๊งร้องเพลงนะเขาไปซ้อมร้องเพลงกันก็ได้เห็น
ใช่
skill ว่าโจเจนหนานรู้จักเพลงของเผ่านี้ด้วย
ใช่ เป็นคนที่น่าจะฟังเพลงเยอะมากอะอืมเพราะเขาต้องเอามาใช้ในชีวิตเขาไงในการทำเป็นหลัก
ใช่ใช่ เขาน่าจะเปิดฟังเขาน่าจะเปิดใจฟังทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกแนวใช่ไม่ได้ฟังเฉพาะแนวที่ชอบ
ทุกแนว ใช่ อืมเพื่อศึกษาไงเราไปปรับใช้ไง
ศึกษา เรารู้สึกว่าโจเจนหนานอ่ะดูแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์คนนึงก็แต่เรารู้สึกมานานแหละแต่ว่า
เออ อืม
พอมาเห็นอย่างเงี้ยแบบเพลงที่เอ้าหลายๆคนไม่รู้จักแต่เขารู้จักอยู่คนเดียวก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ติดมากคนที่ฟังอะไรเยอะมาก
อืมใช่ อืม ใช่
เหมือนถ้าเป็นเด็กเนิร์ดก็คือคนที่อ่านหนังสือเยอะ
เยอะ
ใช่อ่านหนังสือเยอะอ่านทุกแนวอะไรเงี้ย
อืมเรารู้เยอะ
น่าชื่นชมมาก
เพราะขนาดพี่ฉีเนาะเป็นคนน่าจะฟังเพลงเยอะเหมือนกันพี่ฉีไม่รู้จักเนาะ
ชีฉีบอกอ๋อรู้จักด้วยเหรองงกับโจเจนนานเคยฟังโจเจนนานบอกว่าเคยฟังเป็นเพลงอะไรหิ่งห้อยอะไรน้องบอกความหมายได้ด้วยว่าเป็นแบบ
<chuckles> เออ อืม เออ ใช
แต่ง่มาจากเสียงอะไรหิ่งห้อยอะไรสักอย่าง
ก็มีเจเจียเนาะค่อนข้างที่ชอบเด็กมากเหมือนกัน
เป็นอีกคนนึงที่เป็นแก๊งหัวหน้าเด็กได้
เออ ใช
เป็น feel แบบพี่ชายอบอุ่นเล่นกับน้องได้เหมือนกันคือปล่อยไว้กับเจเจียได้อะปล่อยน้องไว้กับเจเจียได้
่ อืม ใช่รู้สึกเหมือนเอ็นดูเหมือนกับ เล่นกับน้องตัวเองเนี่ยน้องดูหน้าสีหน้าน้อง
ใช่ใช่ ดูน้องทำแผลให้น้องคนนั้นดิ
อา
น่ารักมากอย่างรั่วๆก็หัวหน้าเด็กน้อยเหมือนกันแต่ว่ามาสไตล์แบบ hardcore นะเฮ้ยจำพี่ชื่อพี่ชื่อนะเหอรั่วๆนะต้องจำชื่อพี่นะ
เออ <laughs> เออ
เด็กก็งงๆ
แต่
แต่โจเจิ้นหนานคือเด็กๆรู้จักเด้อเนาะ
เนาะ ค่อนข้างดังเลย
เขาถึงว่า react น้องคนนั้นนะตอนที่น้องนั้นนะน้องเหมือนน้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> น้องคนผู้ชายอะเหมือนน้องหวีดอะ
อืม
แล้วก็พอ
อาจจะได้ดูรายการหรือเปล่า
ใช่แล้วพอโจเจิ้นหนานเดินผ่านน้องเรียกโจ
อืมโจจะนานเออ
โจก่อนนะน้องว่าโจแล้วก็เจิ้นหนานเหมือนกับไม่กล้าเรียกแล้วแล้วเจิ้นหนานก็มองหน้า
เออ อืมน้องสวัสดีด้วยนี่อืม
น่ารักอ่ะโจเจิ้นหนานคือป๊อปมากเลยอ่ะ
ใช่เด็กน้อยยังชอบเลยอะ
เขาต้องอู้
ต้องเป็น idol แบบระดับต้นๆน่ะที่เด็กน้อยยึดเป็นตัวอย่างตอนนี้
ใช่ แล้วก็อีกฉากหนึ่งอ่ะที่เขาชอบมากเลยอ่ะคือฉากตอนที่พากันสอนน้องร้องสอนน้องเต้นแล้วก็สอนน้องผู้หญิงโพส
อา อา
มันเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะในฉากนี้คือทุกๆคนเหมือนกับพยายามที่จะให้เด็กๆทุกคนกล้าแสดงออกใช่
มีส่วนร่วม อืม
เหมือน feel ที่ ตอนนั้นอ่ะน่ารักมากรู้สึกว่าอย่างโจเจิ้นหนานกับพี่ฉีอ่ะก็น่ารักคือแบบ
เออ
ยังไงอ่ะเหมือนกับเขาพยายามที่จะทำให้เด็กๆ relax อ่ะไม่ต้องกลัวเราต้องกล้าเราต้องมีความมั่นใจอะไรเงี้ยเหมือนเสริมสร้างความมั่นใจเด็กๆเราเนี้ยถ้ามาเจอกับแก๊งแบบเนี้ยบ่อยๆเขาว่าน้องๆต้องแบบ
ใช่ เออ กล้าแสดงออกมากขึ้น
กล้าแสดงออกใช่ แล้วน้องๆก็ดูแบบดูชอบมากเลยอะที่ได้เต้นที่ได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยน้องอาจจะไม่เคยทำอะไรแบบนี้อย่างเงี้ย
อยู่แล้ว อา ใช่ๆๆ
ชอบมากๆเลยเขาอยากให้เขาแบบมองพี่ๆไลท์เนี่ยเป็นแบบแรงบันดาลใจมากๆเลยอะแต่น่าจะดูกันอยู่แล้วแหละน่าจะติดตามอยู่แล้ว
เนาะ ดูสิ ใช่ดูสิแต่ละคนเหมือนผู้ใหญ่มากเลยทั้งที่ยังเป็นเด็กอยู่ <chuckles> ไม่ใช่ผู้ใหญ่ในนี้เด็กอยู่ในนี้
เด็ก
เออ
ตอนแรกอะเรามองว่าเขาแบบเป็นคนโตแล้วแต่พอเราไปเห็นเขาอยู่กับเด็กเอ้าทำไมเขากลมกลืนจังวะพอเรามาคิดอีกทีก็เขายังเด็กอยู่นี่หว่าเขาก็อายุ10
เออ เออเออ เออ ใช่
กว่า
ใช่10กว่าเองแต่เวลาอยู่กับเด็กเขาเหมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วอะอืม
ใช่ ประทับใจมากเลยเขา
อืม
ชอบวงนี้มาก
เนาะจริงใจมากเลยอะ
ใช่ จริงใจมาก คือเขาเหมาะที่จะเป็นไปเป็นครูไปเป็นอะไรที่สอนเด็กๆได้สอนวัยรุ่นสอนเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาน่าจะเป็นคนที่ทำดึงศักยภาพคนออกมาได้อะ
เออ ใช่
เขาให้กำลังใจได้เก่งอะเขาว่าพูดได้ดี เนาะ
ดีมากปลื้มปริ่มมาก
ดี
EP นี้
เนาะ EP นี้แบบชอบ
สุขใจ
คือมันก็เป็นอีก EP หนึ่งที่เรารู้สึกรีแลกซ์
ใช่รีแลกซ์
แต่ว่ามันจะต่าง feel กับตอนอีก EP หนึ่งที่เรามองว่า relax เหมือนกันอะที่น้องไปเล่นหมากล้อมอันนั้นก็จะ
อา
relax อีกแบบหนึ่ง
ใช่อันนั้นรีแลกซ์แบบเหมือนกับพี่ชายเป็นอืม
เป็นเพื่อนพี่ชายแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆแต่เนี้ยเรามาเห็นมุมที่น้องอะเข้าหาคนอื่นๆทั้งๆที่น้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วในตอนนั้นแต่น้องแบบ
ใช่ ใช่ อืม
บริการทุกคนบริการผู้หลักผู้ใหญ่แบบ
อา
แบบมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ลืมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมที่คนนั้นอ่ะพูดเรื่องของตัวเองน้องผู้หญิงอ่ะที่พูดเรื่องของตัวเองว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วย
อา
แล้วไลท์ก็เล่าเรื่องตัวเองเลยแบบเหมือนกับว่าให้น้องเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เธอคนเดียวนะที่เจอเรื่องแบบนี้เราก็เจอพ่อแม่
ใช่ อืม พี่ชีไงบอกว่าอยู่กับปู่กับย่าอืม
ใช่พี่ฉี อยู่กับปู่กับย่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ ใครนะที่เล่าเป็นเรื่องของตัวเองเลยอะ เล่าเรื่องราวเลยอะ
จำไม่ได้ใคร
ที่ว่าเราจ่ายปะเอ้ยใครวะเอ้ยจำไม่ได้อะ
อืม
ใช่เอ้ยหรือว่าพี่เย่เอ้ยพี่เลยพี่เลยปะ
เออเจ้าเลยเจ้าเลย
พี่เลย เล่าเลยว่าเล่าเรื่องแบบพยายามเล่าเรื่องของตัวเองให้น้องผู้หญิงรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม เออมันเป็นเรื่องปกติอืม
มันเป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นวงที่ดีอ่ะ
อืม ใช่
น่าเอาไปแบบ <laughs> ยังไงอะไปเป็นแบบทูตวัฒนธรรม
อืม เออเผยแพร่
<laughs> เผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยชอบประทับใจนะคะ
อืม
EP นี้โดยรวมก็คือปริ่มดีดีมากชอบที่สุดตั้งแต่ผ่านมา
ดีอืมๆ ใช่
ใน The Youth of R1SE โอเคประมาณนี้นะคะ
ครับ
ใช่ส่วน EP หน้าเรายังไม่ได้ดูตัวอย่างเนาะทุกคนเราจะได้ไปเซอร์ไพรส์ใน
อืม
EP หน้าเลยว่าคืออะไรนะคะ
ใช่
โอเคประมาณนี้นะคะพี่มีอะไรอีกไหม
ไม่
ไม่มีแล้วเนาะฝากเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆคอนเทนต์เลยนะคะทุกคนใช่ค่ะเจอกันใน
ใช่ครับผม
EP หน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ